หมู่เฮามาฟังกันก่อนเกษตรกรบ้านเฮาตั้งหลาย วันนี้ป้อหลวงห้องประชุมตึงเท่าตึงหนุ่มหลังจากกินข้าวง่ายปุ๋ยบุญพืชเปิ้นจะมาบรรยายคนบ้านเฮาฮือมากันหลายหลายเปิ้นจะอธิบายมีสินค้ามาแนะนำ
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮากู้คนเด้ออ่าที่ประหลวงห้องประชุมวันนี้ก็มีเรื่องอยู่ว่าอ่า
อ๋อปลวงอ๋อมาต้องไปอ้ามานะแล้วว่าเนี่ยก็ว่าไปเลยมาหมัดนันได้กี่ละ
มึงจะไปปากย่อยสมตุนอ่าป้าหลวงขอเรียนเจิญดีเจคำป่องขึ้นมาแนะนำตัวเลยนะครับอันดีเจครับลูกบ้านผมมาค่อยอวดหูไปหน่อยเนอะ
อ๋อบะเป็นอย่างครับครับสวัสดีครับผมดีเจคำป่องมาจากปุ๋ยบุญพืชครับ วันนี้ผมมีอาหารเสริมของพืชครับคือต้าต้ามาแนะนำให้พี่น้องบ้านเฮาฮู้จักครับ
มันชื่ออย่างจ้าจ้า
อ๋อต้าต้าคืออาหารเสริมของพืชครับ
<laughs> ชื่ออย่างฝรั่งจ้า
ไอ้สมตุนมึงนี่บอกฟังเพื่อนมาเซลเพื่อนบุจัด เนาะ
การประชุมชักเริ่มเข้มข้น เพราะแต่ละคนเริ่มอู้เริ่มจา พ่อป้อหลวงตึงบัดซบอารมณ์เพราะว่าไอ้สมชอบกินเหล้าเข้ามา อู้ก็ย่อยถามก็บ่อยแต่นา ป้อหลวงหันแล้วตึงไข่เอาแต่กาทำตัวมีปัญหาแต่แต่นาไอ้สม ครับสำหรับอาหารเสริมพืชต้าต้านะครับใช้ฉีดพ่นตังใบนะครับทำให้พืชผักของพี่น้องใบงามหน่วยผลก็จะงามครับ
ยังไม่เอามางามเนี่ยเขาจะซีที่มางามได้ก็ <laughs>
ไอ้สมตุนเวลามึงกินเหล้าแล้วมึงจะเข้ามาประชุมเนี่ยสั่งละ
เอาครับครับต้าต้านี่นะครับใช้ได้เฉพาะต้นข้าวไม้ผลพืชผักสามสูตรครับใช้ฉีดโคนให้งามมาได้ครับ
มันดีแต่ว่าดีเจ
ดีแต่แน่นอนครับรับรองครับบุญพืชรับรองครับ
ก็มันดีแต่ก็ยังมาเอาไปใจคนเดียว
ไอ้สมสมมึงจะแขวะเพื่อนเนี่ยสั่งให้มาฟังเพื่อนฮะ
พระหลวงอยู่เฉยๆจอปอปอ
ไอ้สั่งมึงจอปอปอ
จะไปปาก
ไอ้สมตุนบุจัดเลย
ไก่บะจนขนคอตึงบะปุ คนน่าจะลุลุกับเหล้ากับยา ป้อหลวงหมดความอดทนกำอู้ไอ้สมมันหลายครั้งหลายครา ปิดประชุมเฮียก่อนบดีกา บัดทาอู้แล้วบอตาตาขอเอาตาตาพึ่งไอ้สมสักกำ อาหารเสริมพืชต้าต้าของบุญพืชนะครับเรามีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศครับ
แล้วในเซเว่นมีก่อ
ในเซเว่นบะมีครับมีเฉพาะร้านขายปุ๋ยและร้านเคมีเกษตรทั่วประเทศครับ
มึงอย่าซื้อปะไก่สมฮะมึงถามเพื่อนอ่ะ
อ๋อก็มีสตางค์เหมือนกันเหรอป้าหลวงถ้ามันมีสตางค์จะถามซื้อเนี่ยอย่างวะ
อันมึงบอกถ้าเอาแล้วตาตากูอย่าเฮ้มึงบาดายเอานี่ไปเลยตาจ๋า
อาสั่งตาตาเปิ้นมีกระตาตา
นี่เนาะตาตาก็คือตาละกุยกูนี่ไอ้สมตุน
อะไร ป้าหลวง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 ตีลูกบ้านดีเจ๊ป๋องไหนช่วยกันอะไร
โอ้ ครับเรื่องตีเรื่องต่อยคำป่องบะสู้ครับถ้าเรื่องลาบเรื่องลู่ป่องสู้บะถอยครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจต้าต้าโทรไปถามที่บุญพืชคอเซ็นเตอร์น้องอ้อมรอรับสายอยู่นะครับผมไปแล้วครับตัวไผ่ตัวมันครับ
ช่วยกันละ